สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้ จะพาพี่น้องมาเบิ่งมัน สำปะหลังนะครับ ชนิดหนึ่ง นะครับ ที่ ราคาแพงกว่า มันสำปะหลัง แบบธรรมดาเฮา ประมาณห้าเท่าพี่น้อง นะครับณเวลานี้ที่ผมขายอยู่กับ กิโลละสิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทนะครับช่วงนี้ สิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทนะครับต่อหนึ่งกิโลนะครับมันเป็นมันชนิดใดเดี๋ยว อ่าเพื่อพี่น้องมาติดตามเบิ่งกันเนาะ
เอาเงาแล้วเท้า
เออเดี๋ยวยางเบิ่ง
เอาเงาได้ดี
อ่ะขุดเบิ่งนี่
ตัวจกไปจักเงาแล้วนี่
จกไปยี่สิบกิโลละ
อืม
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงานี่ก็ได้
ให้ห้าวจกบ่
อืม
ห้าววัฒนาจกเด้
อ่าเอามาเปลี่ยนกันเดี๋ยวเขาจกเองก็ได้ อ่าเดี๋ยวมันจะสับโดนหัวมัน
อืมห้าวบ่ ห้าววัฒนาจก วาย
เทียบกระทาบุบ วัฒนัดจก เบิ่งดู
โอ้ยปวดขา
นี่หัวมัน เอ่อพี่น้องมัน อันแปลงนี่นี่ อายุห้าเดือนเนี่ยพี่น้อง มันหานาที อ่าบ้านผมเอิ้นมันหานาทีครับ มันไว้สำหรับกินเนาะ ไว้เฮ็ดขนมพี่น้อง อืม หัวเขา ห้าเดือนกำลังกินเหรอพี่น้อง อ่าพี่น้องเบิ่ง นี่ครับณเวลานี้ผมส่งอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาท ถ้าแม่นขายหน้าร้านจะอยู่ในราคายี่สิบบาทนะครับขึ้นไปนะครับ ถึงยี่สิบห้าบาทนะครับต่อกิโลกรัม นะครับ เดี๋ยวเข้ามา ขุดมันกันต่อนะครับเพราะว่ามื้อนี้มีออเดอร์มานะครับ มีออเดอร์มา สิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรา มาตามเบิ่งกัน อ้าวไม่ออกเทียบกระทะบุบเอาเบิ่งเงานี่ดู นี่
อันนี้ห้อยตัวจกไปแล้วเฮ้ย
จกไปแล้วงวดที่แล้วยี่สิบกว่าโล
คนพี่บ่าว
เนี่ย
ถนัดจกอย่างเดียวเลย
อันนี้งวดใหญ่
ว่าไงบ่
ใหญ่
อืม
สาเหตุที่เฮาจกไปอ่า เงาละหัวสองหัวแบบนี้พี่น้อง เพราะเฮาต้องการให้ต้นมันยืนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเพราะเฮาเสียดายพันธุ์แล้วก็หัวน้อยมันก็สิได้ใหญ่ต่อ เฮาก็สิจกไปประมาณว่า เงาละจักสามหัว อันนี้โอ้หัวลง
ว้าย
เสียงหักแต่บ่เป็นหยังปลายมัน
ดังกวกเลย
<laughs> พี่น้อง อ่านี่มีหัวหนึ่งหัวสวย
เสียดายเว้ย
หัวสวยกัน นี่ นี่ อืม โอ้แน่นอนนี่สวย หัวดกพี่น้อง โอ้ หัวนี้ยาว ถ้าเขาเป็นลักษณะนี้ แสดงว่าบ่เป็นเส้นพี่น้อง อ่าหัวลักษณะนี่ จะบ่เป็นเส้น
พ่อเอาไปขายหน้าร้านนำเด้อเฮ้ย
เออมืออื่นยังเอาไปขายหน้าร้าน
ไว้จกไปโลดนี่
อืมนี่ พี่น้องเมือง หัวนี่ก็ น่าจะเกือบครึ่งกิโลแล้วพี่น้อง สามหัวสามหัวสิบบาทเนาะ <laughs> สามหัวสิบบาท ถ้าแม่นเอาขายหน้าร้านสามหัวก็ยี่สิบกว่าบาท มา มาแบบนี้
แน่ บ่หันบ่ตามเอาบ่
ไอ้มันขาดนิดเดียว
หึ
มันขาดนิดเดียวไม่ได้ขาดหลาย มันขาดตรงล่องปักล่องไปไง
ห่วยก็เสียดายมันเด้
บอกว่ามันนิดเดียวมันกินไม่ได้ดอกแค่นั้นนึง
แหม เอาไว้ให้หนูกินบ่
บอก เอาเป็นเป็นปุ๋ยข้างมัน
โตกันแล้ว
<laughs> นี่มามัน นี่เขาเลือกเอาแบบแล้วเลือกของพี่
เอาเอางงคดงงอกระใส่ได้ ตัดออก
โอ้อยู่
แต่งให้มันตรงๆอืม
เอาแค่นี้ อย่าเบิ่งกัน โอเคได้ได้ อืม ถ้าเขาซับเบิ่งแข็งๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นพี่น้อง เนี่ยถ้าซับแบบนี้บ่เป็นเส้น เออโอ้ย
อืม
โอ้ย <laughs> แต่ตัวนี้มันเป็นเส้น หัวตรง สังเกตเบิ่งพี่น้องซับถ้าหัวได้ซับง่ายๆ เขาจะบ่เป็นเส้น ไป หาอีก สวยงาม ปึ๊บนี่ไง หัวค่ะ นี่ โอ้ มันเจ้าข้าวขึ้นพี่ละ มันเจ้าข้าวขึ้นขึ้นต้นมันหาที่ละ อึ๊บ นี่เบิ้งหัวนี่
หือ
เบิ้งหัวนี่ หัวนี่หัวเดียว
อือหือ
หัวนี่หัวเดียวน่าจะได้ เป็นกิโลเหรอพี่น้อง หัวเดียวนี่ก็ ถ้าเขาขายทรงก็สิบกว่าบาทเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าน่าจะขาดโลพี่น้องหัวนี่
อย่าให้ขาดนะเอา
อืม เนี่ย
อ่า
พี่น้องเบิ้ง หัวเดียวนี่ก็สิบกว่าบาทแล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใด คิดจะหาอาชีพเสริมเนาะ อาชีพเสริมเนอะมีพื้นที่หน่อยๆเนาะ ที่จะพ่อที่ปลูกมันหาที่ได้พี่น้อง เฮ็ดเลยครับ อืม อืมหัวก็สวยพี่น้อง ถ้าเขาจะไปขนมจะหัวประมาณนี้แหละ เลี้ยวๆเงี้ยวๆเขาจะบ่เป็นเส้น เอาอีกบ่
ห่วยถ้ามันมีก็เอาเลยเว้ย
บ่เนี่ยมันต้นชิลม
อืม
<laughs> เดี๋ยวต้นชิลม อ่ะเดินนะ มาพี่ก่อน
เมียก็จอบแต่สิขาย ผัวก็ปลูกน้อยหน่อย
นี่หัวนี่ก็สวย อืม หัวสวย สวยมากพี่น้อง ปิดไปก่อน เอา เงานะหัวสองหัวไป ต้นห้องบ่เสียพี่น้อง ถึงยามปลูกเฮาก็มาเอาไปปลูกได้ ถ้าเฮาถอนเป็นเงานี่ก็ ต้นมันต้องหาหม่องปลูกเลย เพราะต้นเขาจะเสียพี่น้อง เอ้พ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิญมั่นหยัง แต่บ้านผมนี่เอิญมั่นหาหน้าที่เนาะเป็นมั่นโบราณ นะครับที่มีราคาสูงนะครับ ที่หัวมั่นราคาสูงมาก เดี๋ยวเอาเงานี้ ไขว่กันอยู่นี่
มันไขว้เหรอ
หัวหน่อยยาวสวย อืมพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม โอเคเดี๋ยวหัวนี้หัวนึง หัวนี้สั่นบ้านเอา ปิดดูกัน โอเคครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งหมองสรุปอีกทีหนึ่งเนาะ ไปจะเอา <laughs> น่าจะ ครบแล้วล่ะพี่น้อง ออเดอร์สิบกิโลมื้อนี้ เดี๋ยวเอาอีกหัวหนึ่ง ปึ๊บ อืมหัวสวยพี่น้อง โอเคครับ ออเดอร์เขาครบแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเขาไปล้างแล้วก็ สั่งกิโลเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปไปเลยครับ ต้ม ยังยังมาให้ได้กินเลย
ว่ะ
ฮะ อ่ะมาสร้างนี่เบิ่ง ว่าง
เท่าไหร่
กิโลโลเท่าไหร่โลโลหนึ่งขีด โลหนึ่งโลสอง
โลหนึ่ง โล
กิโลกิโล
กิโลเดียว
แก่ๆนิดนึงหัวเดียว มันในหม้อนะ กลัวละ
จักโล
สามกลัว
ขายไปงวดที่แล้วได้ได้ได้ยี่สิบกว่าโลละยี่สิบห้าโลเนาะเฮ้ยเนาะ
นี่ เออ อ่าเบิ่งดูพี่น้อง อ่า <laughs> ร้อยหนึ่งพี่น้อง ร้อยบาท
มันห้าโลกว่า
เออหาลูกกลัวแถมให้เพื่อนไป
ห้าโลครึ่ง ห้าโลครึ่งแถมให้แกเนาะ
เออหนึ่งร้อยบาทหาโลร้อยหนึ่งพี่น้อง อ้าวของเฮาก็เหลืออยู่นี่ หลายเติบ
เราไว้ขายพรุ่งนี้
เดี๋ยวเอาไป ไปขายนะร้านเฮา อ่า สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ภารกิจ ภารกิจคุณมาหาที่เนาะพี่น้องเนาะ ได้สำเร็จอยู่พี่น้อง ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาไปต้มเอาไปต้มไปเชื่อมพี่น้อง ไปไป <laughs>